อันนี้เป็นสาวๆในหมู่บ้านนะคะ <laughs> นี่ตอนนี้เราก็มาถึงในงานแล้วเนาะคนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วเนาะไม่ค่อยมีคนละ
เพราะเรามาเที่ยงแล้ว
อ่า เรามาก็ที่ติดเที่ยง
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ไหว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่พี่ๆวันนี้แสงเดือนก็ไม่ได้เข้าป่านะคะ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ใช่หมู่บ้านหนูนะคะ เป็นหมู่บ้านพี่แฝดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่แฝดแล้ว ตอนนี้เราจะพาพี่พี เอฟ ซี ไปชม กิจกรรมวันกินข้าวห่อเอ่อผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญของชาวกะเหรี่ยงนะคะพี่ๆวันนี้เราก็มีพี่แฝดจะพาไปทัวร์หมู่บ้านของเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆในหมู่บ้านของพี่แฝดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับพี่แฝดแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่ เอฟ ซี จากช่องน้องแสงเดือนตะลุยป่านะครับผมก็ ใครที่ติดตามช่องน้องแล้วก็ติดตามช่องพี่แฝดก็คงจะรู้ว่าน้องเคยมาบ้านผม
ใช
ช่วง่ที่ทำข้าวห่อใหม่ๆแล้วก็ช่วงที่กำลังมันช่วงนั่งห่อข้าวห่อเนี่ยวันนี้เป็นวันที่กินละดูคลิปต้องดูอย่างต่อเนื่องต้องดูคลิปที่ไปห่อข้าวห่อก่อนที่มาที่ไปแล้วก็คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่จะพาน้องไปบ้านแล้วก็มีบ้านที่น้องรู้จักพี่คนนั้นด้วย
ใช
ที่เคยทำงานร่วมกับน้องแล้วเดี๋ยวพา
่ ใช่ค่ะ
น้องแสงเดือนไปหาแล้วก็ไปกินข้าวห่อเรียกขวัญกำลังใจผูกข้อไม้ข้อมือ แต่จะมีเสียงดังอะไรบ้างแล้วก็ภาษาเป็นกะเหรี่ยงสมะซะส่วนใหญ่ก็อยากให้
ใช่
พี เอฟ ซี ลองไปฟังดูแล้วกันนะทุกคนไป
โอเคไปกันเลย
เดินทางตะลุยกัน
ตอนนี้พี่แฝดก็พาทัวร์แล้วนะคะ นี่เป็นคนขับรถส่วนตัวให้
ครับผม
กำลังไปหมู่บ้าน
ก็
พี่ที่รู้จัก
ตอนนี้บอกเลยว่าทั้งหมู่บ้านมีคนเดินเยอะมากๆบางบางจุดนะบางจุดก็อาจจะมีคนไม่มีคนเดินเพราะว่าซอยบางบ้านมันจะไม่ทำข้าวห่อแต่บางหลังก็ทำ จุดไหนที่มีคนทำข้าวห่อมากๆจุดนั้นอาจจะมี คนเดินเยอะนะ
เดี๋ยวเราพาพี่ๆไปชมกัน แล้ววันนี้เป็นวันที่เขาใส่เสื้อกะเหรี่ยงกัน แต่เราไม่ได้เตรียมเสื้อมาไม่เป็นไรนะคะ ให้ชมเออของเพื่อนๆพี่ๆในหมู่บ้านแทนแล้วกันเนาะไป
บ้านผมเนี่ย
นี่วิวสวยมาก
มองไปภูเขาแบบรอบๆสามร้อยหกสิบองศานะ
ใช่
เหมือนเราอยู่ใจกลางเขาที่มีภูเขาเป็นกำแพงล้อมรอบป้องกันพวกเราไว้อย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวเราไปถึงแล้วจะถ่ายพี่ๆดูแล้วกันเนาะ
ซึ่งบ้านที่เรากำลังจะไปนะเป็นบ้านที่อยู่ติดฝั่งห้วยเนี่ยพองพี่ส่วนนะ เป็นบ้านติดฝั่งห้วยที่เราจะต้องข้ามมีสะพานข้ามน้ำไปนะ ก็ไม่ได้กว้างมากแต่ว่าเป็นจุดที่ ชาวบ้านที่หมู่บ้านเรียกว่า ฝั่งห้วยเออเป็นหมู่บ้านฝั่งห้วยนะ ภาษากะเหรี่ยงว่าถุยเวอร์นะภาษากะเหรี่ยง ฝั่งห้วยดู มากทุกคนแต่ว่ามีความอบอุ่นแล้วก็ชาวบ้านเป็นส่วนมากเป็นชาวบ้านดั้งเดิม ที่สร้างบ้านแบบว่าอยู่แบบชิวๆนะไปไหนครับพี่ตั้ม น้องตั้ม ที ยู เอ็ม นะเมื่อกี้ ฝากติดตามน้องช่องตั้มด้วยทุกคน ดูอาจจะมีภูเขาเลยอะ
อืม
จะมองภูเขาชัดเจนมากๆ
อันนี้เป็นหมู่บ้านพี่แฝดเหมือนกันนะ
ใช่
ซึ่งเราก็พาพี่พี่ เอฟ ซี มาทัวร์ มาดู
เป็นโซนที่ไม่ค่อยได้มา มาทีก็มาหาเพื่อนนะ
อ่า
เออ บ้านสุวรรณา บ้านประมาณนี้มีแบบว่าชาวบ้านไม่กี่หลังที่นี่ทุกคน ก็ปล่อย
มีลงแพะ
อย่ามากินข้าวห่อนะ จัดไป
<laughs> นี่รู้จักค่ะพี่แฝดรู้จักเลยทักทายกันนิดนึง
หมดนะไม่สนบ้านใครนะ
ใช่ วันนี้เราจะกินกี่บ้านดี
ก็เอาเท่าที่ไหวครับสวัสดีครับบางที
สวัสดีค่ะ
เราทำเนียมต้องเข้าไปต้องกินสักอันหนึ่งนะไม่กินไม่ได้นะ
อ่าใช่ อย่างน้อยบ้านละลูกเนาะ
เออ
บ้านไหนทำเราจะแวะบ้านนั้นเลยนะ
เอาง่ายถือว่าเป็นมื้อเที่ยงแล้วกันนี่ก็เที่ยงแล้ว กินแทนข้าวเลยทุกคน นี่ใช่ไหม
ไปขึ้นไปอันนี้เราจะไปบ้านที่เรารู้จัก
เออ ไม่เกี่ยวว่ารู้จักไม่รู้จักนะถ้าไม่รู้จักก็เข้าได้ทุกคนเพราะว่าที่ว่าจะต้อนรับเราอย่างดีเลย
ใช่ อ่า ที่นี่เขาต้อนรับกันอยู่แล้ว
เรียกขวัญผูกข้อไม้ข้อมือนะ
อ่ามาถึงแล้วนี่บ้านที่ที่เรารู้จัก
หมุนเปล่า อยู่บนเนินตั้งอยู่บนเขาที่ต้องขี่รถขึ้นมาบนเนินด้วยคือทาง
ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไหม
ลาดชันนี้นะ เลยกล้องเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่า ตาติดมันลาดชัน
พี่พิมพ์
มีใครอยู่ไหมครับ
เอาไม่เป็นยังไงบ้าง อ่ะติดเลยใช่ไหม
เออมันกะเหลี่ยงนะ
อ๋อ
สนามบอล มามาอะไรไงไม่พูด
เฮ้ยอ้อมผิดโบมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บอลกันอยู่แล้ววันนี้ดูใกล้
นี่
มีทองในนี้
อังมีทอง
ข้าวห่อนะซึ่งจะให้พี่คนนี้เรียกขวัญเรา เป็นพิธีการพอเป็นพิธี
นี่ อ่ะพี่แฟดกินเลยกินก่อนอย่างแรกเราต้องกินก่อน
นี่ก็กำลัง กำลังหิวข้าวพอดีนะยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยพอดีเราจะหาข้าวกินที่บ้าน
เออ
คนหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้ คุณยายคุณยายท่านนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณยายเอาจากเป็นได้อะไรครับ แปดสิบประมาณแปดสิบปีนะขอบคุณครับ
นี่เขาก็จะมีอะไรนะ มีเป็น พวงข้าวห่อเนาะ ก็มีกล้วยแล้วก็
ใช่ อันนี้คือถาดที่เขาไว้รับแขกว่าให้เห็นว่าเออพิธีกรรมที่ของเขาห่อเป็นแบบนี้ ใช่ ซึ่งตอนนี้คุณยายเองขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งเพราะว่ายายเองก็นอนพักเราเข้ามาแบบไม่ให้ไม่ให้มีการบอกมาก่อน ก็เป็นปกติ เพราะว่า
อย่างแรกเราจะกินก่อนเนาะที่นี่เขาจะกินก่อนแล้วก็ค่อยผูกข้อไม้ข้อมือ
ใช่ อ่า ก็ก็อยู่ที่คนสะดวกนะบางคนก็มาปุ๊บผูกข้อไม้ข้อมือก่อนค่อยกินก็ได้นะแนะแนวไงเนี่ย
เรียกขวัญ
ใช่แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน
ยายก็อายุแปดสิบแล้วนะคะ
แต่สิแต่ยังแบบยังคล่องนะยังแบบเดินสะดวกนั่งสบายอยู่นะนี่คือว่าแข็งแรงคือว่าอายุคนกะเหรี่ยงนี่ยืนนะบอกเลยว่ากินผัก ดีที่สุดกินผักกินผลไม้อย่าไปกินพวกเนื้อสัตว์เยอะนะกินได้แต่กินให้พอเหมาะพอควรนะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันก่อน
นี่มาดูนี่
นี่ก่อนเดี๋ยวมา
นี่เป็นเขาเรียกว่ามะพร้าวคลุกกับน้ำตาลปี๊บนะ ทำเป็นน้ำจิ้มของข้าวห่อแล้วผมจะขอให้คุณยายเรียกขวัญกับคุณยายจะได้พักผ่อนต่อนะเดี๋ยวเราค่อยกิน
มาถึงเนี่ยหมดตัวเลย
มือแต่ละข่าวอ่ะ รบกวนเลยนะเฮ้ยอายุแปดสิบแล้วยังแข็งแรงยังสวยอยู่นะ
ไม่ฝากให้
ยังปากแดงอยู่เหมือนเดิมนะยังสาวๆ ไม่รู้ว่า พี่เชื่อพี่พิมพ์ที่ว่าไม่อยู่นะ
เรียกขวัญ ไม่อยู่
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณยายเดี๋ยวฟังว่าคุณยายพูดอะไรบ้างนะภาษากะเหรี่ยงเดี๋ยวให้น้องแสงเดือน
เดี๋ยวเราจะไปที่ที่นู่นต่อนะ
สนามบอลเนาะ
ที่งานอะไร
อ๋อเป็นบ้านกะเหรี่ยงที่ทำข้าวห่อแล้วก็ให้ชุมชนเป็นจุดส่วนกลางนะจุดส่วนรวมจุดส่วนกลางที่ชุมชนคนผู้นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวจุดนั้นกันนะ
ไหนจะผูกข้อไม้ข้อมือให้
อันนี้พี่พิมพ์ไม่อยู่นะเดี๋ยวพี่พิมพ์ไม่รู้จะกลับมาตอนไหนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้เราแค่มา หาผูกข้อไม้ข้อมือที่นี่ ฟังนะคุณยายพูดอะไรบ้าง
น่าจะชุพันว่า
เออมันเป็นเสียเนี่ย
อะไรนะคุณยายบอกว่า
มาที่ทำไม่เป็น
ขอผูกอ๋อขอผูกเดียว
เออขอบคุณเดียวที่ทำในใจว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับแค่พุทธพุทธแก่ผูกผูกให้แล้วก็ถือว่าได้ได้พรนะ
ได้เลยใช่
แค่นี้ก็ได้พรได้บุญละ
เป็นสิริมงคลแล้ว
ใช่ คุณยายจะอธิษฐานในใจอยู่นะแค่ไม่พูดออกมานะ
น่าจะที่ทำในใจ
แล้วมันในโคอะไรเพื่อนในในโคแล้วโค
ว่า ไอ้เรื่องแบบ
แล้วแล้วโคเสียไปนะสักการพิธีกรให้ ดูน้องแสงเดือน
ต่อ
รับคิวต่อจากผมนะในการผูกข้อมือจากคุณยาย ท่านนี้นะครับผม ก็ตามประเพณีความเชื่อนะก็จะผูกให้ให้แบบขวัญยั่งยืนให้กลับมาสู่บ้านหาพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักแล้วก็ การงานเจริญรุ่งเรืองในการอธิษฐานในตัวนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแต่สำหรับผมเป็นประเพณีที่ดีมากๆนะครับผม ควรอนุรักษ์ไว้ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผมเองก็ได้มีการทำคลิปแล้วคลิปผมก็จะอยู่ที่บ้านผมนะไม่ออกตระเวนไหนทำที่บ้านมีคนที่บ้านมีคนทำมาหาที่บ้าน
เดี๋ยวเราจะกินข้าวห่อกัน
มามาดู
เป็น
เฮ้ยขอบคุณมากครับดับหรืออ่ะเฮ้ย ดับหรือดับหรือขอบคุณครับ
นั่นคือเด็ก
เรามากินห่อกันนี่ก็จะประมาณนี้ ก็ห่อที่ห่อจากใบตองแล้วก็ข้างในมีข้าวเหนียว แล้วก็พันด้วยอ่าเขาเรียกว่าไม้หรือว่าตอก
เห็นพี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเป็นข้าวต้มมัดเหรอ แต่ที่นี่เราจะเรียกว่าข้าวห่อ
ใช่ข้าวต้มมัดก็จะมีเครื่องเทศอย่างอื่นเช่นถั่วดำหรือกะทิ
อันนี้มันไม่ใช่แต่อันนี้มันไม่มีเครื่องเทศ
ใช่ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวล้วนนะไม่มีพวกกล้วยเข้าไปเสริมเหมือนข้าวต้มมัด ก็ อารมณ์คล้ายๆกันห่อเหมือนกันแต่การปรุงแต่งการอ่าใช้วัตถุดิบต่างกันเล็กน้อยนะ ก็จะประมาณนี้ได้เห็น ดูดู ลองจิ้มกับตัวนี้เลยเป็นมะพร้าวคลุกกับน้ำตาลปี๊บนะ
ลองจิ้ม อืม <laughs>
อันนี้มันก็น่าแข็งเนี่ยเพราะอาจจะคั่วนานไปนิดหนึ่งนะถ้าดูจากการ
ใช่ อืม
มันตัดเยอะไป
เนื้อปี๊บเยอะไปด้วยใช่ไหมครับทำให้มันแข็งได้เนาะ นี่ บางที่ก็ทำแบบพอดีบางทีอย่างที่บอกครับมัน
อ่า
control ได้ลำบากที่บางทีมะพร้าวเยอะไปก็ไม่ดีน้ำตาลปี๊บเยอะไปก็ไม่ดีให้มันอยู่พอดีเออมันสวย แต่นี้ก็กินได้ผมไม่ใช่ว่ากินได้ทุกอย่างกินได้หมดแต่ว่าอยู่ที่คน ชอบแบบไหนอย่างผมชอบแบบว่าอ่าฉ่ำๆแล้วก็มะพร้าวแบบเออว่าไงฝอยๆหน่อยนะ
ใช่
อืมแต่กินได้หมดนะไม่เลือกมากแล้ว โอ้โห หวานเจี๊ยบครับอร่อยไหมครับนะผมกินบ้าง
อืม
น้องเหยา ย้อนแสงไหม บอกเลยว่าแซ่บ ข้าวเหนียวมันเป็นส้มตำนะ
อืม
เริ่มตำแบบนี้แล้วข้าวเหนียวไม่กินนะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปดูที่งานกันเนาะ งานเขาจะก็มีมีกินเหมือนกันใช่ไหมที่งาน
จะมีเสียงเพลงดังมากนะเธอของคือเสียงดังเลย
อืมใช่ อาจจะติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ
บางทีเราขอปิดเสียงช่วงนั้นหรือเปล่า
อืม
แค่ช่วงที่พูดบางช่วงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนว่าไมค์ของเราอ่ะ มันปิดเสียงไหม
มันปิดเยอะไปก็จะแข็งนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับตักเอา ตักเอาไม่เป็นไรครับ
ต้องเอาช้างช้อนตับ
อืม
แทน
อืมข้าวเหนียวนุ่มมาก นี่ อร่อย มันแบบหอมหวานนะทุกคน
อืม
อืมอร่อยครับ อุ้ยก็อุ้ยก็ นะ
เยอะ
ก็จะประมาณนี้นะประเพณีที่ผมให้ดูที่น้องแสงเดือนมาถ่ายดูเนี่ยนี่
อืม
ทำให้ทุกคนได้เห็นว่านี่ข้าวห่อของคนกะเหรี่ยง ประเพณีคนกะเหรี่ยงประมาณนี้เดี๋ยวเราไปบ้านอื่นกันต่อ แล้วก็จะ
เรา
ถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูกันว่าเป็นไงบ้าง
เราจะกินทุกบ้านเลย บ้านละหนึ่งลูกหนึ่งลูก
เออเจอนี่พี่ไม่ใช่กะเหรี่ยงใช่ไหม
ใช่
ก็หลายคนมีหลายหลากสีนะกะเหรี่ยงไม่จำกัดต้องมีสีเดียวเราต้องเหมือนกันไม่ใช่ไหม
อืม
หลายสีนี้จะมีแบบยาวชุดก็มีชุดกระโปรงมาหรือจะแบบครึ่งตัวข้างล่างเป็นผ้าถุงก็มีมีคนเรียกแต่บอกเลยสวยทุกชุดนะชุดกะเหรี่ยงอ่ะ
ใช่ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อเนาะ
ไปกันต่อไปครับผมเพื่อขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากเนาะ
โอเค
จะมาใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
เราคนรู้จักเขา
มาแล้วครับ
นี่
อันนี้เป็นใครรู้ไหม พ่อของน้องตั้มครับ
พ่อของน้องตามอ๋อ สวัสดีค่ะ
น้องสวัสดีครับน้าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณชาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชายที่นั่งเป้าอย่างนี้เลยเหรอคุณชาย
โอ้ตั้งแต่เช้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทีนี้ตรงนี้มี
นี่
เข้าไปไหม
ความพิเศษ นี่นี่นี่ตรงนี้ความพิเศษอะไรรู้ไหมมีงาใช่
ใส่งา มีงา
เพิ่มความหอมใช่ไหมคุณโจน้ำมะ
ปะ
อุ้ยซุ
คนนอกหมดเลย
บ้างไอ้เลยกับเบโซ
เนี่ยก็
เออ
ชะอ้าว
มึงอย่าบ้าเลย
มากินกินกิน
เออเดี๋ยวเรามาให้คุณโจเรียกขวัญเฮียก่อนดิ
อ่า
เออผมอยากได้ขวัญดีๆจากพ่อตั้มหน่อยนะไอ้ผมเรียกเขาว่ามังโจเขาใช้คำว่าอะไรนะลุงนะนะ
เรียกขวัญกัน
ลงนะ
เออมังโจหรือว่าสุดหล่อก็ได้
เออ รอก็ได้
สุดหล่อ
แต่ตอนนี้หมดหล่นแล้ว
นะให้
เฮ้ยแบบเรื่องก็แทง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 โอ้แต่พูดแล้วก็แทงแทงแทงโอ้ได้นะกู
คุณลุง เรียกขวัญ ฟังฟัง โอ้ละเมอเลย
อ๋อโอ้ได้มั่วเออโยก็ไทยโอ้ได้ พอก็ได้โอ้ได้มูก็ไทยโอ้ได้ มอเตนะมอมอโอลีอองลีโอดเวตุทองที่
อ่า
มอเตบโอวเตบบเอาไก่เอาก็ติเชบบก็ไทย พอลีเอาลองก็ติใช้บคุยเอาก็ติใช้ก็ติเก็บพี่เอานั่นก็ละ
โอ
อื้
อย่างนี้
มนั่นตัว
ได้คุ้มๆเลยนะทุกคนผมได้พรคุ้มมาก
นั่นแหละเด้ อืม
เดี๋ยวค่อยแปลอีกทีแล้วกันเพราะมันยาวมากๆเลย
อายุ เอออายุ นะ
ไม่รู้จะเริ่มจุดไหนก่อนนะ
เออ อายุนะแต่นายละพะ
อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
เออ ละนายละพะเนาะอยู่บชูละบก็ถ่ายปลื้อละปลื้อละปลื้อละก็ถ่ายก็ถ่ายก็ถ่ายโอ้แต่มูตะปอเดก็ถ่ายโอ้แต่พูดแต่
อ่า
ก็ได้โอ้แต่ที่ตัวมองแต่ที่ตัวที่ตัวละนายมาละพะเนาะก็ถ่ายโอ้แต่กูอันไหนดิน้องนายแต่กูบอกก็ถ่ายโอ้แต่ถึงนี่ตัวละแม่สู้ใครลูกว่าเออโอ้ตัวกูไม่คู่
อืม นี่ มาบ้านนี้
ยาวมาก
เลยนะ
บ้านพรตามคุ้มมากนะได้พรแบบว่าไม่ต้องไปเอาที่อื่นแล้วที่นี่คือครบจบเลยนะ
ยาว ใช่
อ่า
อ๋อที่อื่นเจ๊
เอาอายุเนาะก็มาเผาว่าคลึกนั่นตัวนี้โอ้ได้คลึกได้
อ่าต้องผ่าน แล้วดังคลิกเลยนะ
เดี๋ยวนะคลึกอ่า
ก็
เส้นได้ก็จะมีหลากหลาย
อายุเนาะ ก็วัดดาดาหรอวัดจาเอาได้อายุอายุแม่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ไอ
จะเอออายุแม่เฮ้ อายุไตอายุตะกุยเตออายุไอ
อ๋อ อันนี้มีทั้งน้ำเปล่าน้ำจิ้ม
อายุ เออ ซ่อนเออซ่อนดีโอ้
เหล้า
อ่า
แล้วก็มีกล้วย
มีกล้วย
ข้าวห่อ
มีไข่
ดอกไม้ ให้แบบทุกอย่างคุ้มครองเราใช่ป่ะ
ดอกไม้เออ ทุกคมเรา
อ๋อ
ปีละครั้งนะครับ อย่างเด้อคุณดองตัวเขาหมดไป
สาธุ
อ่า เรียบร้อยครับ
นี่เจริญพรเรียบร้อยล่วงแล้ว
<laughs>
อ่าทีนี้น้องเนจะเอาไหมครับ
โอเคเอา
มา เดี๋ยวมาดู ตา อันนี้ไม่รู้ว่าเอ่อ
ใช่ไหม
พรจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เมื่อกี้ตอนรอบนี้พรจะเหมือนกันหรือว่าจะเปลี่ยนพรหรือเปล่านะ
อ่า เป็นน้องพร
มาดูมาดูพรแล้วจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน
ต้องจุ่มน้ำก่อน
บอกว่าบอกว่าเออมึงโจไม่ต้องให้พรยาวผมหิวแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เออหยอกหยอกอันนี้แค่แซวๆมึงลุงคุณคุณพี่เขาเล่นนะ
อ่ามาชื่ออะไร
ชื่อแสงเดือนค่ะ
แสงเดือนนะ
น้องแสงเดือน
อ่า แสงเดือนแสงเดือน ปอปอไปพี่
<laughs> มีแซวเด็กเด็กแว้นนั่นแซวเด็กแว้นเบาๆเลยพี่
แสงเดือนหน่อยครับแสงเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวขวัญกระจาย
แสงเดือนครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่กับแฟนมีแฟนยังอ่ามีแฟนแล้วครับอ่ามีแฟนแล้วมีแฟนแล้วก็อยู่กับแฟนนานๆนะครับ
นี่ไงไฟอยู่
อยู่กับแฟนไม่ได้ก็อยู่กับผัว
อ่า เขาอ่าครับถ้าแฟนไม่พอใจก็อยู่กับผัวใหม่ก็ได้นะ
<laughs>
นะอยู่ด้วยกัน หากินด้วยกัน มีข้าวก็มีกินข้าวมีเกลือก็กินเกลือ
ไม่มีก็ไม่ต้องกิน
ถ้าไม่มีเกลือก็กิน
กินน้ำปลา
กินน้ำปลา อ่าโอเคหนึ่งขั้นครับอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าต้องมีคู่นะครับ
ใช่
มีคู่โอ้อาจารย์
ทุกอย่างต้องคู่
จับมือ
อาจารย์อาจารย์มุตามมาแล้วแหละ
กันเนาะ
สั่นตื่นเต้น
เต้นที่ไหนหมอไอ้ที่ไหนหิวเหล้าแล้วนะ
ใช่ไหม
อ๋อ ลงแดงอ่ะ
เออเออ เออเป็นอาจารย์แล้ว
หัวขังไอ้เนี่ยผม
ปีหน้า
กูกลัวขาดอ่ะ
ปีหน้านี่ผูกแขนไหวเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
อยู่ถึงปีหน้าแล้ว
เออ
ปลูกไปกินไป
อ่า
<laughs>
หมดไปขวดหนึ่งแล้ว
พอเปล่า
โอเบียร์กันนะผม
เบียร์นะโอ้ลูกเบียร์เจ๊
อยู่ลำนะ
ต้องกินกระแช่ต้องกิน
โอ้โหอากาศดีจังเลย
ต้องกินข้าวแช่
แกจะแช่กันเนี่ยน้ำเมาแน่ๆเลยอากาศร้อน
เมา เลยเนี่ย
ตั้มครับ ตั้มไปไหนครับ พี่ถามว่าเที่ยงหลังตั้มไหมเนี่ย เอามาเที่ยงหลังตั้มเนี่ย มาให้พ่อตั้มแบบเรียกขวัญให้กำลังใจหน่อย
ครับ
นี่ไปไหนต่อครับ
โทษทีนะจ๊ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่
อ่าครับ
ไม่ใช่
ะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราจะกินกัน
อ๋อเหรอกินหอยครับ
ครับเอากินก็
กินหอยครับ
กินก็ก็จะกลับ
กินแล้วเหรออ๋อนี่ไปเที่ยวข้างนอกไปหาสาวเหรอครับ
ไม่มีอ่ะ
ก็มีบ้างแหละ ไม่ชนะนะ
ไหมอยู่นี่
นี่ครับนี่พออันนี้อันนี้น้องตั้มนะครับผมอันนี้ตั้มตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นสบายดีไหมครับ
สบายดีอยู่ครับ
นี่นะก็ได้เจอกันนานๆทีนะน้องตั้มไม่ค่อยจะถ่ายคลิปกับผมช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างนะติดงานช่วยงานแบบหากฐินให้แพ้ด้วยใช่ไหมขยันมากนะบางทีผมเจอเนี่ย
อันนี้แพ้น้องตั้มเหรอ
ขับพ่วงข้างใช่ไหม
ครับผม
ขนกฐินนะกับสองสามพี่น้องโอ้โหแบบลุยนะดูนะแล้วก็ใส่โม่งอะผมเห็นเมื่อวานอะผมคิดว่าใครนะทำไมเปิดหน้าผมไม่รู้นะตั้ม โอ้โหเดินขยันมากๆนี่ข้อแข็งตั้ม นี่มีเยอะนะเคยโดนขโมยไหม
ยังไม่เจอเลย
เคยพวกกระสือเคยมากินไหม
ยังไม่เจอ
อ๋อรอดไปนะเห็นน้องเบิร์ดเนี่ยกระสือชอบมากินของน้องเบิร์ดนะน้องเบิร์ดอย่างเงี้ยเจอกระสือเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะนะมา ตั้มกินข้าวหอมด้วยกันไหมครับ
กินเลยพี่กินเลยกินเลย
ผมผมว่าแปลกไหมเจ้าบ้านไม่ชวนแต่ผมชวนเจ้าบ้านนะ ตั้มอันจะไปเที่ยวกันต่อไหมครับโอเคเจอกันนะตั้มนะโ
อืมอันนี้ไม่งา
สวัสดีครับ
ชคดีครับ ตั้มโดนแซวนะ
อันนี้มีงาดำ
แอบเขินฮะ
อันนี้มีงาดำ
อร่อยไหมครับมีงานอร่อยไหม
ไม่ค่อยมีคนทำนะไม่ค่อยมีคนใส่งา
ระหว่างมี อ่า แล้วระหว่างมีงานไม่มีงานอะไรหรือก่อน
มันก็อร่อยทั้งสองแบบอันนี้มันจะหอมหอมงา
อ๋อชอบกินแบบไหนใช่ป่ะ อืม นี่ก็จะประมาณนี้อ่ะกินมั้งหิวแล้วดูมึงกินกูก็หิวกัน มาดูมาดู มึงกินยังไงวะมึง
กินไปแล้ว
นี่แม่งตั้มมึงดูหน้าเด็กอยู่นะดูดิพ่อแม่งตั้มมึงดูละอ่อนอยู่นะทุกคนไม่รู้ว่าใช้อะไรกันนะ
แล้ว
ใช้ครีมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช้แป้งอะไร ใช้แป้งอะไรทาหน้าคะ
ไม่ได้ทำนะ
พญานาค
พญานาค
ฮะแป้งนี่เป็นน้ำหรือเปล่าแป้งน้ำเหรอ
น้ำใสด้วย
<laughs> น้ำใช่ไหมมันมีแอลกอฮอล์นะเขาแอลกอฮอล์ล้างหน้าให้มันดูสะอาดใช่ป่ะแล้วดูแบบหน้าอ่อนนะ เดี๋ยวผมพูดเล่นนะนี่ลุงเขาพูดเล่นมาก่อนผมก็เลยเปิดตามเลย
ไม่ใช่เรื่องคนกินนะเลย
เลยหยอกเล่นหยอกเล่นครับ ดีนะลุงลุงชันไม่บอกว่าน้ำมะพร้าวที่จบเลยล้างหน้าไม่เอานะ
แล้วเมื่อพอที่จบแล้วก็จะนะ ไม่มีไฟแล้วแต่นั้นจบแล้ว
หยอกหยอก นี่นี่โอ้ยห่อสวยมากเลยอ่ะอันนี้ห่อแบบมืออาชีพนะเนี่ยประโยชน์กับมือหมดด้วยเหรอ
เออ
เออซี่เลย
เป็นบ้านละหนึ่งลูกหนึ่งลูก
บ้านนี้ห่อที่ตูดขาดบ้าง มัดไม่แน่นบ้าง
แตกมั่ง
แตกบ้างอืมอันนี้ดี
อันนี้ตั้งก็ช่วยของนะตั้งของ
ตั้มเหรอโอ้
เออ
ไม่ธรรมดาโอ้ยดูเขาห่อดูเขาขาวมากเลยอ่ะ
อืม
ตัวเหรอ
เออ
เวลาแก่มาก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้เขาห่อหรือเขามะลิเนี่ย เขาเขาเหนียวหรือเขาห่อมะลิเนี่ย ขาวจัง
อืม
แต่แต่แต่บางคนหอมันเป็นสีแดงนะ
ใช่
สีแดงน้ำต้องมันอยู่ที่ใบตองใบตองเหมือนว่ามันจะเหลือนะมันจะแดง
อยู่ที่ใบตองเหรอ อ๋อ
ใบตองมันเขียวไงเลย
ตอนแรกคิดว่าอยู่ที่ถังที่เขาต้มหรือว่าสังกะสีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
<laughs> สนิม ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
หยอกนี่หยอก
เนี่ยมาอยู่ที่น่ะมันอยู่ที่
นี่
อ่า
ใบตอง
ที่บอกว่าเมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ใช่ป่ะเขาใส่น้ำปิ๊บเยอะมันก็เลยดูแข็งแล้วกระด้างนะแต่เนี้ย
อ่าใช่
อันเนี้ยมันจะนุ่มเพราะว่าน้ำปิ๊บพอดีพอดีนะ
ใช่แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละบ้าน
ใช่ การจะ
แต่มันแข็งเกินมันทำมันกินยาก
แล้วแต่
ใช่ทำให้แบบเนี่ยอย่างเงี้ยมันติดง่ายใช่ป่ะโจโจเข้าไปติดสบายแล้วก็อย่างมันหอมมันนุ่มกว่านะนี่ โอ้ย
เพิ่งเห็นที่นี่เนาะที่ใส่งาเนาะที่อื่นไม่มีใส่งา
อืม ก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
อันนี้ครั้งแรกไง
อืมหอมมากเลย
ครั้งแรก
แต่ในสมมติในช่วยของ
เพิ่มแบบอรรถรสนะแล้วก็เปลี่ยน
ไปตัง
ใช่
เปลี่ยนความคิดแบบมีไอเดียใหม่ๆอ่ะเออไม่ไม่จำเจ ไอ้ข้าวหอมมันสุกดีมากเลย
ใช่
นี่
นุ่มนิ่ม
นุ่ม
ได้ใส่พริกไหมเนี่ย
ขาว
ไม่ได้ใส่จ้า
น่าจะใส่พริกสักลูกหนึ่งเอาไว้ให้แขกกิน
ที่หลานนะปีหน้านะพี่
อืม
ป้าแกไว้ให้
แต่บางคนก็เขา
อร่อย
ลูกเลยนะ
เอา
เออแต่บางคนเขาแกล้งกันตรงนี้
อ่า
เออเดี๋ยวปีหน้านะป้าแกไว้ลูกหนึ่งที่ใส่ปีได้
ใช่ จำได้หรือเปล่าลูกไหนมันเหมือนใช่ไหม
ที่มัด
ไม่ใช่ว่าตัวเอง
เอาแยกไปเลยเหรอ
ต้มแยกไว้เลย
แยกไว้เลยต้องทาเชือกสีแดงไว้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าตัวเองกินแกงแล้วไปเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ เออ <laughs> นี่ ทั้งหอมทั้งอร่อยนะหวาน กำลังดีเลย นี่บอกเลยว่าอย่างเงี้ยตอบโจทย์ทำไมถูกใจ มันจะส่วนมากเขาความความเชื่อใช่ป่ะ ถ้ากินใบมะนาวต้องกินหนึ่งลูกใช่ป่ะไม่กินนี่ไม่ได้นะแบบว่า
ไม่ได้ไม่ดี
ให้เกียรติเจ้าบ้านด้วยแล้วก็ให้รู้ว่าเป็นมงคลนะ
กูไม่กินหรอกบ้านไหนไม่อร่อยกูไม่กิน
อืม <laughs> อืมอร่อยมากมากินกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงพิธีในงานแล้วเนาะ โอเคเพราะว่าตอนนี้เสียงค่อนข้างที่จะดังมากๆไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงไหมเนาะ
ปิดเสียง
อันนี้เป็นสาวๆในหมู่บ้านนะคะ <laughs> สาวๆในหมู่บ้านบอหวี
ยังไม่ไหว
นี่ตอนนี้เราก็มาถึงในงานแล้วเนาะคนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วเนาะไม่ค่อยมีคนละ
พอเรามาเที่ยงแล้ว
อ่าเรามาก็ที่ติดเที่ยงแล้ว
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้ว ดูดู
นี่
ผมเข้าใจเลย
อันนี้ก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นพิธีรีตองหลากหลาย
นี่คือนะชุดเรียนกับเขาแบบกินกันเต็มที่แล้วพักผ่อนก็หลับไปแล้วนะ
ใช่ <laughs> นี่ก็กินเต็มที่ไปหน่อยนะคะ กินเยอะไปหน่อยก็เลยหลับ ยายแม่ผูกข้อมือให้เหรอ
แม่ผมผูกเอง แม่ผมก็นะ แม่ผมใส่ชุดกะเหรี่ยงใช่ไหม
เออ ลูกน้องลูกเปลืองไงอ่ะไม่คืออ่ะ
เนี่ยตอนนี้แม่ผมกำลังเรียกขวัญอยู่ แม่ผมก็มาอยู่นี่ตั้งแต่เช้านะมารอดูกีฬาฟุตบอล มารอดูหนุ่มๆเตะบอล
แต่เขาเนี่ยบ้านมาบ้านเลี้ยวแหละ แล้วไม่โดนโทรได้
เนี่ย ชุดกะเหรี่ยงแต่ละคนนี้ไม่ซ้ำเลยนะหลากสีมาก สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ทำวันนี้มาทำอะไรครับ
มากินข้าวห่อ
เยอะ กินข้าวห่อนะ นี่ เสียงเสียงดังอาจจะมีเสียงคนเรียกขวัญนะก็จะเสียงเพลงมากกว่านะเจ๊นะ
กูไอ้คนนั้นก็ที่บอกกูไม่เนอะนะ
เออเหมือนอะไร
ชื่อยายจ้อง
เอออย่าจ้องเรียกว่าอย่าเจ้ยเฉยเลย
ยายจง
อย่าจ้อง
พี่โมโห
ได้
มีขี้โมโห
นี่ก็เรียบร้อยตอนนี้บางคนนะสังเกตข้อมืออะ เพียบเลยนะไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ได้อะ
อ่า เออก็สัตว์
บางคนขึ้นมาถึงนี่ก็มีนะ
สัตว์ทุกวันแม่สัตว์ทุกวันแม่
ศอกเลยอะ
สาธุ
สาธุครับแม่
หลวงสุด สาธุสาธุ
ป้าคือป้า
ชูชู爸爸。
ให้ขวัญมาขอให้ทำมาหากินขึ้นนะ ก็
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนี่เต็มแขนเลยนะ ไปมาสองสามบ้านละ
ก็จะประมาณนี้ทุกคน
ใช่
你左右阿哥，
เดี๋ยวแสงเดือนก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าให้พี่ๆดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงประเพณีกินข้าวห่อของชาวกะเหรี่ยงนะคะ
那那阿哥没做了呢？
เดี๋ยวเราก็จะ ไปเดินเล่นก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะกลับกันแล้วพี่ๆนี่ก็จะกลับกับพี่แฝดแล้ว
เยอะไม่เยอะ
ตอนนี้พี่แฝดก็พาทัวร์พา
ไม่อะ
พาไปบ้าน แต่เราไปแค่ไม่กี่หลังนะ เพราะว่าเวลาเนี้ยเนี่ยเขากลับเขาออกไปนอกบ้านหมดแล้วเนาะเขาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่
มา มาแต่เช้าแล้ว
ใช่ ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ